มาครับพี่น้องบัดนี้เราก็ ผมหั่นแล้วเมื่อกี้นี้เนาะครับผมหั่นเนื้อไว้ก้อยนะครับผม ไว้ก้อยไว้ลาบเนาะครับผม ผมก็จะ ตักน้ำร้อนรวนเนาะครับมันเป็นสูตรสูตรของผมเองเด้อพี่น้อง นะครับผู้ใหญ่เนี่ยเอาไปลองเฮ็ดก็เฮ็ดได้ครับมีหลายสูตร ก็บางคนเขาก็สิเอามาต้มนะครับผม หั่นเนื้อเป็นก้อนนะครับผมก็เอามาต้มก่อน อันนี้คือสูตรผมนะครับผมผมก็สิมารวน นะครับผมตักน้ำร้อนครับผม ตักน้ำซุปนะครับผมน้ำที่เราต้มไก่นะครับผมแต่มาลวกรวนไว้นะครับผม ผมก็ตักใส่ นะครับผมพี่น้อง นะครับ ผมจะรวนลวกไว้อย่างนี้นะครับผม เอากับคน ครับผมน้ำร้อนเดือดๆเนาะพี่น้อง ร้อนเดือดๆก็ ตักใส่ครับผม ตักใส่ แต่ว่าผมสิ คั่วอีกอยู่นะพี่น้อง ผมก็สิคั่วผมรวนก่อนครับผม รวนให้มันสุกจักหน่อยนะครับผม น้ำนี่ก็เทกลับครับพี่น้องเทใส่หม้อกลับเหมือนเดิม เอามารวนซื่อๆนะครับ พี่น้อง อันนี้ผมลวกนะครับผม ลวกรวนนะครับผม กะ ครับผม ผมก็สิข้างกระทะนะพี่น้อง มีหม้อคั่วใส่หม้อก็ได้ครับผม นะครับผม ตั้งกระทะ นะครับผม รอให้กระทะเดือดครับ ผมก็จะเอาตัวนี้คั่วเนาะพี่น้อง เอาเนื้อตัวนี้ลงคั่วครับ คั่วให้มันสุกนะครับผมให้มันหอมๆอันนี้คือสูตรผมนะพี่น้อง สูตรผมเอง เมืองสีสันพี่น้องต้มไก่ครับผม กำลังแบบหอมครับ เทลงเลยพี่น้อง ผมก็สิคั่วเนาะพี่น้อง คั่วให้มันหอมครับผม ให้มีกลิ่นไหม้จักหน่อย เขาเรียกลาบไก่ก็ได้ผม ลาบไก่สุกนะครับผม ลาบไก่บ้านนะครับ สูตรผม นะครับ ผมก็สิคั่วให้มัน หอมครับ มันก็จะ บางร้านค้าเนาะครับผม ร้านค้าเขาก็จะ ไก่ก็ซื้อมาเขาสิหยอดน้ำมันนะครับผม หยอดน้ำมัน แต่ของผมไม่ได้หยอดนะครับผม เพราะว่าน้ำมันออกนะครับผม น้ำที่เขาล้วน เราจะมาคั่วนะครับผม น้ำมันออกนะ เห็นบ่พี่น้อง นะครับผม น้ำมันออกเองครับ มันนะครับผม รวนไว้นะครับผม รวนแบบหอมๆครับ ตอนนี้เขาก็พอแล้วครับผม ปล่อยให้มันเย็น ปล่อยมันเย็นก่อนเนาะ เขาก็สิมาคนลาบครับ พี่น้อง เขาก็สิ มาคนลาบนะครับผม ผมก็ใส่ผักเข้าไปแล้วเนาะพี่น้อง ใส่มะนาว นะครับผม มะนาวบีบลงไป ครับ ครับผม มะนาวบีบลงไป ใส่ มะนาวแล้วก็ให้มันหอมนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่น้ำมันด้วย ครับผม จะได้เปรี้ยว ก็มาปรุงเลยพี่น้อง แป้งนัวหนึ่งช้อนชา ครับผม อันนี้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเข้าไปครับผม สองช้อน สามช้อน พริกครับผม พริกใส่ไป อ่ะ เผ็ดหลายก็ใส่หลายพี่น้อง น้ำปลา คนพี่น้อง ผักผมก็ใส่ไปแล้วเนาะ หอมเพิ่ม ก็คนให้เข้ากันครับผม เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม อืม แซ่บครับผม ใส่น้ำไปครับผม นัวๆจักหน่อย เรียบร้อย อื้อหือ